ไอ้โมว่างๆแกก็ไปสอนการบ้านให้น้องหน่อยสิลูกทำไมต้องให้ผมสอนมันด้วยอะแม่น้องมันไม่ตั้งใจวันๆมันก็เล่นแต่เกม ถ้าแม่ได้เรียนหนังสือได้มีความรู้เหมือนเองอะแม่คงไปสอนน้องเองแล้วแหละเมื่อก่อนอะแม่ฐานะยากจนเลยไม่ได้เรียนหนังสือนะลูกโอ้โหพอแล้วครับแม่เดี๋ยวผมสอนเองโหดราม่ามาเชียวนะ ตั้งใจสอนน้องนะลูกมาน้องมาทำการบ้านกันเดี๋ยวพี่สอนเอง พี่โมคิดว่าพี่โมเก่งนักหรอถึงได้มาสอนการบ้านหนูน่ะก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดหรอกแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กน้องรักเช็ดโด งั้นหนูขอถามคำถามทดสอบพี่โมหนึ่งข้อได้ไหม จะถามอะไรว่ามาเลย พี่โมรู้ไหมว่าควายชอบอะไร ควายก็ต้องชอบกินหญ้าสิ ผิดครับ ไม่ใช่หรองั้นควายชอบไถนา ไม่ใช่ครับพี่โมที่จริงแล้วควายชอบสอนการบ้านมั่วหรือเปล่าควายอะไรชอบสอนการบ้าน เอานี่มึงด่ากูอยู่เหรอน้อง <laughs> ไม่ต้องทงต้องทำมันแล้วการบ้านนะแกนี่มันวอนจริงๆ นั่นสอนการบ้านน้องเสร็จแล้วเหรอลูก สอนเสร็จแล้วเขาแม่แถมพาเข้านอนด้วยครับ โอ้ดีดีดีสมแล้วที่แม่ส่งแกไปเรียนจบสูงๆมาแกเลี้ยงน้องได้ดีมากเลยนะเนี่ยแม่ปรบมือให้เลย